อ่ะสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้งานด่วนนะฮะรอบดึกนะฮะลูกค้ามานะครับ ก็ คนรู้จักสนิทเลยนะฮะมาติดตั้งกล่องนะฮะ MITSU PAJERO ตัวใหม่ล่าสุดเกียร์แปด speed นะฮะปี สองพันยี่สิบ หรือ Pajero หน้าหล่อนะครับ เครื่องเป็น ซี เอ็น สิบห้า นะครับก็เดี๋ยวลองมาชมกันนะฮะว่าติดตั้งกล่อง Ultra Boost สายไฟตรงรุ่นนะครับก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะฮะได้ติดตามมานะฮะอันนี้ใหม่ล่าสุดจริงๆนะครับว่าจะได้แรงม้าแรงบิดที่ล้อเท่าไหร่เดี๋ยวก่อนจะไปดูการจูน ผมจะ test รถเดิมๆให้ดูก่อนว่าได้กี่แรงม้านะครับยังไงฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยไปชมกันครับผม อ่ะตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ในรถนะครับของ Mitsubishi New Pajero สองพันยี่สิบ นะครับผม บอกเลยว่าภายในนี่ เรียบหรูนะฮะแล้วก็ดูดีนะฮะแล้วที่สำคัญเกียร์มันฉลาดแปด speed
แล้วพี่ไล่หมาก่อนเดี๋ยวมัน
ได้ ก็ติดขัดนิดนึงนะฮะน้องหมาวิ่งเข้ามา dyno นะฮะฝนตกหนักนะฮะตอนนี้ ก็เดี๋ยวลองชมดูนะฮะ Mitsubishi Pajero โอเคเดี๋ยวไปลุยเลย เดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะบอกผู้ชมทุกท่านก่อนนะครับว่า Mitsubishi Pajero สองพันยี่สิบ เนี่ยที่ติดตั้งกล่อง Ultra Boost เนี่ยกล่อง Ultra Boost เนี่ย มีหน้าที่อะไรบ้าง Ultra Boost เนี่ยโดยจริงๆแล้วเนี่ยครับก็คือ เพิ่มแรงดัน common rail ยกหัวฉีดปลดล็อก boost นะครับแล้วก็ปรับจูนได้สอง map แล้วก็มี map อ่าเรียกว่าโหมด เอ ไอ ให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับเพื่อวิเคราะห์การขับของเราออกมาเป็นไฟล์จูนนะครับ ก็คือเราเหยียบเหยียบคันเร่งยังไงมันก็จะวิเคราะห์นะครับแล้วก็ใช้โหมดหนึ่งโหมดสองมาวิเคราะห์ร่วมกันนะฮะออกมาเป็นไฟล์จูนให้อีกหนึ่งโหมดนะครับ คราวนี้ก็เท่ากับมีสามโหมดและสามารถเปิดปิดกล่องได้นะครับ ข้อดีคือตรงนี้แล้วที่สำคัญคือผมจูน real time ให้ลูกค้าทุกคนนะครับ ไม่ได้โยนไฟล์นะครับ บอกเลยว่าหมดปัญหาเรื่องกังวลเกี่ยวกับเครื่องยนต์จะมีปัญหาไหมอันนี้สามารถเช็คแรงดันสามารถเช็คยกหัวฉีดสามารถปลดล็อก boost ได้หมดเลย นะครับผม มีมือถือใช้งานผ่านมือถือดูแอปได้ดูวัด boost ได้ดูแรงดัน common rail ได้ นะพูดแล้วไม่ต้องพูดนานมากไปชมเลย ว้าว รถเดิม standard หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดแปดเจ็ด แรงม้านะครับ torque อยู่ สี่ร้อยสองจุดเจ็ดแปด นิวตันเมตร ปรับจูนแล้วตอนนี้นะฮะ เพิ่ง run แรกเลยนะผมปรับจูนแล้วสองร้อยหกแรงม้าแล้ว แล้วก็ torque อยู่ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสามศูนย์ นิวตันเมตรนะครับ ขึ้นมาเกือบสี่สิบตัวแล้วอะ อ่ะตอนนี้ก็ปรับจูนเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆเห็นแล้วนะฮะรถที่จูน concept คือแรงไร้ควันนะครับ ตอนนี้แรงม้าขึ้นมาประมาณ สี่สิบ นิดๆนะครับ สี่สิบ กว่าแรงม้านะครับ torque ขึ้นมา เก้าสิบห้า นิวตันเมตรประมาณนี้ นะครับ ก็ลูกค้าประทับใจนะฮะก็ เนื่องจากฝนตกด้วย ผมความจริงอยากให้ลองบนถนนหลังจากลง dyno นะ อยากให้ลูกค้าเขาบอกบอกอารมณ์บอก feeling นะ แต่มันถนนไม่เป็นใจนะ อันตรายเราเราเน้นความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ ก็ปรับจูนรอบนี้ก็ บอกเลย คันแรกที่ขึ้น dyno แต่ผมติดกล่องรุ่นนี้มาหลายคันแล้วนะครับ ก็เห็นแรงม้าที่ชัดเจนเลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่ชื่นชอบ ในการเพิ่มสมรรถนะรถก็ติดต่อมาที่ Arrt ECU Shop ได้นะฮะ สุดท้ายก่อนทิ้งท้ายรอบนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมแรงม้าแรงบิดนะครับ ที่กราฟ dyno นะครับไปอ่ะแรงม้านะครับ ที่ได้นะฮะอ๋ออ่ะรถ standard เดิมนะฮะ หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดสี่แปด แรงม้านะฮะ torque อยู่ สี่ร้อยสามสิบแปดจุดเก้าเจ็ด นิวตันเมตรนะฮะ ปรับจูนแล้วเนี่ย สองร้อยสิบสามจุดเจ็ดศูนย์ นะฮะ torque อยู่ ห้าร้อยสามสิบสามจุดสี่สาม นิวตันเมตรนะฮะ
ว้าว
เพิ่มขึ้นประมาณ สี่สิบ กว่าแรงม้า torque ขึ้นมา เก้าสิบ กว่านิวตันเมตร